ทอดเหลืองได้ที่แล้วเราตักขึ้นไปพักไว้เลยจ้า สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สุคนพาแซบแบบง่ายๆ by แม่โบ UK มื้อนี้แม่โบสิมาพาพี่พาน้องเฮ็ดทอดมันปลากันจ้าแม่โบมีวิธีทอดแบบง่ายๆมาฝากพี่ตอนน้องสุคนนะคะตามไปเบิ่งวิธีเฮ็ดนำกันเลยจ้า ส่วนผสมทั้งหมดเดี๋ยวแม่โบสิลงไว้ให้ใต้คลิปนะคะ เนื้อปลาที่แม่โบใส่มื้อนี้เป็นเนื้อปลาบาซ่าเด้อค่ะแม่โบไปได้มาจากเทสโก้ซื้อแบบแช่แข็งมาแล้วค่ะเอามาทิ้งไว้ให้มันละลายซะก่อนเดี๋ยวเรามาเตรียมหั่นเนื้อปลาแล้วก็เอาไปบดให้ละเอียดก่อนนะคะ ใส่ส่วนผสมทั้งหมดลงไปพร้อมกันเลยเด้อค่ะพี่น้อง แล้วก็ปั่นรวมกันจนกว่าพริกแกงแล้วก็เนื้อปลาของเราสิเข้ากันดีเลยเด้อค่ะ สำหรับคนที่บ่มีเครื่องปั่นนะคะสามารถใส่ครกตำเอาหรือใส่มือนวดเอาก็ได้ค่ะแต่ว่าสิใช้เวลานานแน่เด้อค่ะเฮาปั่นได้ที่แล้วพี่น้องเฮาก็เอามาใส่ถุงแบบนี้จ้ะ เฮ็ดเป็นถุงไว้แบบนี้แล้วแม่โบก็จะตัดปลายถุงหม้องนี้เด้อค่ะเวลาเฮาเอาไปทอดเฮาก็แค่บีบบีบแล้วก็หยอดลงกระทะแค่นั้นเองค่ะเดี๋ยวเฮาไปเบิ่งวิธีทอดนำกันจ้า เวลาทอดนะคะพี่น้องก็บีบออกมาแบบนี้จ้ะ เอาช้อนจุ่มน้ำก่อนเด้อจ้ะ บีบออกมาแล้วก็ปาดแล้วก็หยอดลงไปเลยค่ะ ก้อนใหญ่ก้อนน้อยก็ บีบออกมาได้ตามใจชอบเลยค่ะ เอาช้อนจุ่มน้ำดูๆเด้อจ้ะสิได้บ่ติดช้อนค่ะ เวลาทอดก็พยายามคนบ่อยๆเด้อจ้ะพี่น้องเนื้อปลาของเฮาสิได้สุกทั่วกันนะคะแล้วก็สิได้เหลืองงามเสมอกันจ้ะ คนไปเรื่อยๆทอดไปเรื่อยๆใจเย็นๆจ้ะ ทอดจนว่าให้มันออกสีเหลืองเข้มจักหน่อยแล้วจึงค่อยตักขึ้นนะคะ ทอดเหลืองได้ที่แล้วเฮาตักขึ้นไปพักไว้เลยจ้า ไปเตรียมจัดจานเสิร์ฟกินกับน้ำจิ้มอาจาดแซ่บๆนำกันจ้าพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสำหรับการติดตามรับชมจังใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่โบนำแน่เด้อจ้ามื้อนี้แม่โบขอลาไปก่อนสวัสดีจ้าบ๊ายบายค่ะ